สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักทุกท่านค่ะพบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีแบบนี้ที่ เจ เค เอ็น สิบแปด Top News กับเราสองคน พี่ยุ้ย ดรอารยาสาริกภูติ ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ชะลอวัย และฟื้นฟูสุขภาพค่ะ
และพี่เปิ้ลจารุณีสุขสวัสดิ์เดนช
กับรายการ Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ top top หัวข้อวันนี้ที่เราจะนำมาพูดคุยกันค่ะ
Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ
คือแมกนีเซียมแร่ธาตุจำเป็น คุณผู้ชมคะตอนเด็กๆเนี่ยเรามักจะถูกสอนให้ท่องนะคะว่าอาหารที่เราจะต้องรับประทานเข้าไปเนี่ยมันต้องครบ ห้า หมู่ค่ะ ห้า หมู่ก็คือคาร์โบไฮเดรตโปรตีน ไขมันเกลือแร่ ทีนี้เนี่ยวิตามินซึ่งซึ่งเป็นเกลือแร่เนี่ยนะคะหรือแร่ธาตุหลายๆชนิดเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นต่อร่างกายทำให้ร่างกายเนี่ยทำงานเป็นปกติได้ และแมกนีเซียมเป็นหนึ่งในแร่ธาตุนั้นค่ะ แมกนีเซียมเราจะมาเริ่มในบทบาทของแมกนีเซียมที่มีต่อการทำงานกับร่างกายประโยชน์ของมันคืออะไรบ้างคะดรยุ้ยคะ
คือตะกี้ที่พี่เปิ้ลพูดถึงอาหารหลักห้าหมู่อะค่ะ
ค่ะ
ก็คือ
ใช่ไหมพี่พูดถูกไหมอะ
ถูกต้องคราวนี้จะเพิ่มเติมว่าวิตามินกับเกลือแร่หรือแร่ธาตุเนี่ยร่างกายเราอะสังเคราะห์วิตามินบางชนิดได้เองอย่างวิตามินดีอย่างเงี้ยแต่แร่ธาตุสังเคราะห์ไม่ได้เลยเราต้องกินเข้าไปถ้าไม่กินก็คือขาดทันที
คาร์โบไฮเดรตโปรตีน จากแดด อ๋อ อ๋อค่ะ โอ้นั่นคือความจำเป็นค่ะเลยตามหัวข้อเราแมกนีเซียมแร่ธาตุจำเป็นค่ะวันนี้
แมกนีเซียมมีความจำเป็นค่ะกับการสังเคราะห์กรดอะมิโนบางชนิดสำหรับการดำรงอยู่ของโปรตีนในเซลล์คือ อาร์ เอ็น เอ ที่ทำหน้าที่ผลิตโปรตีนแหละ แล้วก็ ดี เอ็น เอ หรือว่ารหัสพันธุกรรมในยีนเราค่ะแมกนีเซียมสำคัญกับการหดตัวของและคลายตัวของกล้ามเนื้อตามปกติกล้ามเนื้อที่สำคัญต่อชีวิตก็คือกล้ามเนื้อหัวใจค่ะ
ค่ะ
ต้องการแมกนีเซียมเพื่อให้มีการทำงานเป็นปกติเพราะฉะนั้นเนี่ยในการทำงานในร่างกายเนี่ยแมกนีเซียมจะทำงานร่วมกับแคลเซียมเสมอค่ะในการควบคุมการหดและคลายตัวของกล้ามเนื้อรวมทั้งการเต้นที่เป็นปกติของหัวใจจำเป็นไหม
โอ้โหทีนี้บทบาทของแมกนีเซียมนอกจาก ความจำเป็นเกี่ยวกับหัวใจแล้วใน ประโยชน์ด้านอื่นๆที่มีบทบาทกับร่างกายมีอะไรอีกบ้างคะดรคะ
แมกนีเซียมช่วยขจัดเอาสิ่งแปลกปลอมแล้วก็ของเสียออกจากร่างกายค่ะ ช่วยในการสร้างปอดเพื่อน
อืม
และเนื้อเยื่อของเซลล์ประสาทช่วยให้กระดูกและฟันแข็งแรง
ค่ะ
ช่วยคุมความเป็นกรดด่างของเลือดแมกนีเซียม อยู่ในปฏิกิริยาเคมีที่สำคัญของร่างกายกว่าสามร้อยปฏิกิริยาเลยแต่ละชนิดเนี่ยเกี่ยวกับขบวนการทางเคมีที่สำคัญหมดถ้าขาดแมกนีเซียมเนี่ยการ ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอจะไม่เกิดขึ้นเลยค่ะและ หรือว่าอาจจะเกิดการซ่อมแต่เกิดช้าลง ทำให้เราแก่ชราอย่างฮวบฮาบ
โอ้โห
ก่อนถึงวัยอันควร
อีตอนพูดถึงหัวใจพูดถึงอะไรเราก็ยังเป็นวิชาการพอบอกแก่ฮวบฮาบนี่นะคะแบบว่า
อ่า
<laughs> รู้สึกแบบไม่ได้แล้ว
อย่างฮวบฮาบ
แมกแมกนีเซียมนี่จำเป็นที่สุดเลยนะคะคือเราขาดไม่ได้แล้วล่ะค่ะแมกนีเซียมเพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องซ่อมแซมส่วนที่สึกหรออยู่ตลอดเลยนะคะถ้าเราไม่มีแมกนีเซียมเราจะซ่อมแซมอะไรในร่างกายอวัยวะใดไม่ได้เลยอย่างนั้นใช่ไหมคะดรยุ้ยคะ
ใช่ค่ะ แล้วเราก็จะแก่ฮวบฮาบด้วย
ค่ะ ไม่เอาสิอย่าย้ำบ่อยค่ะก็ <laughs> แล้วก็ต้องหันมาทางจารุณีทุกทีเลยแก่หัวภาพเนี่ย
เราเล่าให้ฟัง มันมันหันทางอื่นไม่ได้ <laughs>
ก็ ก็ดรยุ้ยบอกแล้วนะคะเมื่อกี้นี้ว่าบทบาทสำคัญในการทำงานถึงสามร้อยปฏิกิริยาในร่างกายเรียกว่าถ้าขาดแมกนีเซียมไปเนี่ยเราน่าจะมีอาการประหลาดประหลาด ถึงสามร้อย อาการได้เลยว่าอย่างนั้นเถอะนะคะ
ใช่ค่ะ สามร้อย ปฏิกิริยา สามร้อย อาการ
ค่ะ
ถ้าขาดแมกนีเซียมเราจะมีอาการทางจิตค่ะ
ทางจิตด้วย
คือ ทางจิตเลยค่ะ คือจิตเราจะไม่ปกติไปด้วย เดี๋ยวยุ้ยจะ อินเสิร์ต ภาพให้ดูเนาะ
ค่ะ
ตำราเรื่องแมกนีเซียมแค่อย่างเดียวอะ แต่ละเล่มอะหนาเกิน ห้าร้อย แผ่น
แมกนีเซียมตัวเดียวเนี่ยนะคะตำราหนาห้าร้อยแผ่น
อย่างเดียวค่ะหนาเกินห้าร้อยแผ่น ใช่ ต่อเล่ม นี่ยุ้ยหยิบแค่เล่มบางๆนะ ถ้าเล่มหนาๆ
ค่ะ
หนากว่านี้อีก แล้วยุ้ยก็เอาแค่บางแง่มุมมาสรุปให้ฟังค่ะ การขาดแมกนีเซียมทำให้เกิดอาการทางประสาท กล้ามเนื้อสั่นและบิดเบี้ยวค่ะ อาการกลัว
อื้อหือ
สมองและร่างกายอ่อนเพลีย สับสน หงุดหงิด ควบคุมการทรงตัวไม่ได้ค่ะ หัวใจเต้นไม่สม่ำเสมอ การไหลเวียนเลือดไม่เป็นไปตามปกติ หน้าซีด ชัก เป็นลม การทำงานของต่อมต่างๆผิดปกติ
ตายละค่ะฟังแล้วแบบว่า ไม่เคยได้ฟังชัดๆแล้วก็รู้สึกกลัวขึ้นมามากๆเลยนะคะตอนนี้ค่ะจริงๆเนี่ยไทยทำเรามีแมกนีเซียมอยู่สามสูตรนะคะคุณผู้ชมค่ะแมกนีเซียมความที่เราเห็นความจำเป็นของเขาที่มีบทบาทกับร่างกายมากมายขนาดนี้คือไวตาแคล
ค่ะ
สูตรแคลเซียมแมกนีเซียม และกลุ่มแร่ธาตุบำรุงกระดูกแมกนีเซียมดีไรโบสให้พลังงานกับเซลล์หัวใจทุกๆเซลล์และ L-Carnitine plus แมกนีเซียม
อันนี้หมีชูได้
ครีเอทีนตัวนี้เป็นสูตรหนึ่งค่ะ เรามีสามสูตรนะคะทีนี้เนี่ยวันนี้เนี่ย คุณยุ้ยจะเลือกแมกนีเซียมสูตรไหนมาเล่าให้ฟังก่อนคะ
สูตรที่พี่เปิ้ลชูค่ะ
อันนี้เลยนะคะเขาเรียกว่า
ค่ะ L-Carnitine
L-Carnitine
plus Magnesium Creatine
plus Magnesium เนี่ยค่ะตัวนี้ค่ะ
เพราะว่าพูดตรงๆที่เลือกสูตรนี้มา เพราะว่าตอนนี้ข่าวของการเกิดโรคหัวใจแบบ กระทันหันมีเยอะมากค่ะ แมกนีเซียมทำให้หัวใจมีสุขภาพดี หนึ่งในสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในการรักษาโรคหัวใจวายก็คือมีแพทย์กลุ่มหนึ่งเนี่ยฉีดแมกนีเซียมให้กับผู้ป่วยทันทีที่เกิดอาการหัวใจวายค่ะจากการศึกษาในอเมริกาและอังกฤษแสดงให้เห็นว่ามีการลดอัตราการตายของผู้ป่วยโรคหัวใจลงไปเป็นอย่างมากค่ะเมื่อมีการให้แมกนีเซียมร่วมไปกับการรักษาแบบปกติ
ค่ะ เราจะพูดได้ไหมคะว่าสามารถกินแมกนีเซียมเพื่อที่จะไปป้องกันโรคหัวใจ ยิ่งถ้าคุณผู้ชมท่านไหนเป็นโรคหัวใจอยู่แล้วนะคะ ถ้าเรากินแมกนีเซียมมันจะให้โอกาสที่ดีขึ้นกับเรา แล้วก็ดูแลหัวใจของเราได้ดีขึ้น เราพูดอย่างนี้ได้ไหมคะดอกเตอร์
ยุว่าเราพูดได้เลยนะเพราะว่างานวิจัยแมกนีเซียมกับโรคหัวใจอ่ะมีเยอะมากค่ะโรคหัวใจชนิดที่แมกนีเซียมให้ผลดีที่ตีพิมพ์ในในวารสารการแพทย์แล้วเนี่ยมีโรคหัวใจขาดเลือดค่ะเป็นโรคที่พบว่าเมื่อให้แมกนีเซียมจะทำให้อาการทุเลาลงอย่างมีนัยสำคัญค่ะแมกนีเซียมสามารถป้องกันการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจอุดตันแล้วก็ปรับสมดุลคอเลสเตอรอลได้นอกจากนี้เนี่ยแมกนีเซียมช่วยลดอาการแข็งตัวของเลือดแล้วก็ป้องกันลิ่มเลือดอุดตันในหลอดเลือดได้ด้วย
ค่ะ นั่นนะคะแมกนีเซียมแร่ธาตุจำเป็นสำหรับหัวใจค่ะคุณผู้ชม หากคุณผู้ชมท่านใดสนใจเรื่องราวที่เราพูดคุยกันหรือสนใจผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ถามกันเข้ามาได้เลยค่ะที่ ไลน์ at Top Shopping หรือเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมาต่อในสูตรสำคัญของแมกนีเซียมกับประโยชน์ของร่างกายด้านอื่นๆอีกสักครู่เดียวค่ะ
Top Health Story Tip แมกนีเซียม เป็นแร่ธาตุสำคัญในการกระตุ้นเอนไซม์กว่า สามร้อย ชนิด แต่ละชนิดเกี่ยวข้องกับกระบวนการทางเคมีที่สำคัญ เช่น การสังเคราะห์โปรตีน ถ้าขาดแมกนีเซียม การสร้างเนื้อเยื่อเพื่อซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอจะไม่เกิดเลย หรือเกิดช้าลง ทำให้เราชราอย่างรวดเร็วก่อนถึงวัยอันควร